เจริญพร ญาติธรรมผู้ติดตามรับชมรับฟังใครเห็นคลิปนี้ ขอให้เป็นผู้ที่โชคดี ฝากข้อคิดคติธรรม วันที่มีกำไรคือวันที่เราได้ ทำบุญและให้อภัย วันไหนที่เราขาดทุนก็คือจิตใจคิดลบ พูดลบ กระทำลบ ขอให้เราทำ ปัจจุบันให้ดีนะโยมนะอย่าไป ยึดติดอย่าไปเคร่งเครียดกับอดีตที่ผ่านมาแล้ว อนาคตยังไม่มาถึง อยู่กับ ปัจจุบันเป็นกำลังใจ ขออนุโมทนากับ ญาติโยมญาติธรรมสู้ต่อไปบน โลกใบนี้โยมชีวิตก็มีสุขบ้างทุกข์บ้าง เป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวก็ผ่านไป ก็ขอรัตนาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ขอ กุศลคุณงามความดีบุญบารมีที่ญาติธรรมเคยสั่งสมบุญตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ขอที่ทรงถลายเหล่านั้นจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพละปัจจัยหนุนนำส่งให้ญาติธรรมผู้ได้ยินเสียงบารมีเสียงธรรม จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค สัพพภัย จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะ ลัง สาธุ ฝากญาติฝากโยมช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนกดไลค์กดแชร์ แชร์เป็นธรรมทาน ขุมทรัพย์ทางปัญญา